เจอกลุ่มปั่นจักรยานอยู่ข้างหน้าครับ ไปอีกสิบเอ็ดกิโล แต่ว่าตอนนี้มันจะเที่ยงแล้ว น้ำหมด น้ำไม่พอ ยาโฮปั่นจักรยานกันครับ วันนี้ผมอยู่ที่เขาใหญ่ เริ่มสตาร์ทจากเนินหอมฝั่งปราจีนครับ คิดไว้ว่าจะขึ้นเขาเขียว แล้วมาดูกันครับว่า วันนี้ผมจะทำได้ไหม <laughs> แต่แค่นี้ก็ แค่นี้ก็เริ่มพูดไม่รู้เรื่องแล้ว ไปกันต่อ กิโลเมตรที่แปดแล้วครับ ฮ่าฮ่าปั่นขึ้นเขาใหญ่ครั้งแรกครับ ตอนนี้อยู่ที่น้ำตกเหวสุวัตครับ อ่า พัก พักเติมพลังหน่อย เอาเรื่องเลย ปกติขี่มอเตอร์ไซค์มาไม่คิดว่ามันจะเมื่อยขนาดนี้ <laughs> มาดูกันครับว่าวันนี้ผมจะไปได้ถึงไหน ไปกันต่อ เจอกลุ่มปั่นจักรยานอยู่ข้างหน้าครับ โคตรดีใจเลย <laughs> กิโลเมตรที่สิบเก้า โอ้นับเจอข้างหน้าอีกกลุ่มฮะ แม่ เรานี่ก็ปั่นเร็วเหมือนกันนะเนี่ย เห็นไฟท้ายแวบๆนี่ รถแรงขึ้นมาทันที ว้าว เนินพิศวง สวัสดีครับ ได้เจอเนินไหลลง ถึงแล้วครับ กินกาแฟก่อนครับ เนเจอร์คาเฟ่ ร้านนี้ผมมาเป็นครั้งที่สองแล้วครับ นี่ครับ ร้านเขามีที่จอดจักรยานอย่างดี กาแฟใช้ได้ จริงแผนวันนี้ผมอยากขึ้นเขาเขียวครับ อ่า ไปอีกสิบเอ็ดกิโล แต่ว่าตอนนี้มันจะเที่ยงแล้ว มาช้ามาเลท แรงก็ยังพอได้อยู่นะ ก็เดี๋ยวจะลองปั่นเข้าไปแล้วกัน ถ้าถ้าไม่ไหวก็กลับก่อน เดี๋ยวรอบหน้าค่อยมาใหม่ เขาเขียวอยู่ตรงหน้าครับ เอาไงดี แม่ ถามทำไม มาขนาดนี้แล้วก็จัดสิครับ ไปกันต่อ ข้างบนนั้นน่าจะเป็นถนน เอาเท่าที่ได้ครับ เพราะว่า น้ำหมด น้ำไม่พอ อ่ะน้ำหมดตรงไหนก็เลี้ยวลงตรงนั้นฮะ ยาโฮ ขึ้นมาถึงจนได้ ข้างหน้าครับเขาเขียว อ่า มาถึงแล้วครับ โอ้โห สิบกิโล จากปากทาง ขึ้นขึ้นขึ้นแล้วก็ขึ้นอย่างเดียว ครับ เขาเขียว คนเพียบ ครั้งแรกครับ เขาเขียวเขาใหญ่ <laughs> สุดยอด อากาศดี เย็นนะ อย่างเย็นนะ ปั่นขึ้นมาเข็นประมาณสามรอบ <laughs> บรรยากาศนะครับ เขาเขียว ผาตอมใจ กลับมาครับ อันนี้ขาลงก็ลงอย่างเดียวละ โอเค วันนี้สำเร็จครับ เขาเขียวครั้งแรก จูฮู้ไปกันต่อ โหลดพลังงานก่อนกลับครับ จบทริปครับ จอดรถไว้ ด่านปลาจีนเนินหอม ค่ะขากลับยังมันนะ อย่างกับโมโต้ เจ พี ต้องมาอีก เจอกันคลิปหน้าครับ มาดูกันว่าผมจะไปไหน <laughs>